สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ไทยในอันดับโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรที่สุดในโลกบ้าง รวมมาให้แล้ว ไทยในอันดับโลกกระทรวงการต่างประเทศ รวบรวมผลการจัดอันดับของไทยในด้านต่างๆ จากผลสำรวจทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรที่สุดในโลกบ้าง มาดูเลย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของชาวไทยเป็นอย่างมาก เมื่อทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศ ที่ได้รวบรวมผลการจัดอันดับของไทยในด้านต่างๆ จากผลสำรวจทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยติดอันดับในด้านใดที่เท่าไหร่บ้าง เช็คเลยที่นี่ ไทยในอันดับโลก ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเรานั้นมีดีไม่แพ้ใคร เพราะล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศได้รวบรวมการจัดอันดับของไทยในด้านต่างๆ จากผลสำรวจทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการท่องเที่ยว ด้านเศรษฐกิจ ด้านคุณภาพชีวิต และด้านสาธารณสุข โดยการจัดอันดับมีดังนี้ ด้านการท่องเที่ยว อันดับหนึ่ง เกาะพะงัน เป็นสถานที่เหมาะสำหรับการทำงานมากที่สุดในโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มาจาก วิลเลียม รัสเซล ดอท คอม ถัดมาจะเป็นอันดับที่หนึ่ง ในเอเชียแปซิฟิก กรุงเทพเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกชื่นชอบมากที่สุด หรือ Best City ในการท่องเที่ยวเอเชียแปซิฟิก ที่มาจากนิตยสาร Destination อันดับถัดมาจะเป็นอันดับที่สามและที่สี่ ในเอเชียแปซิฟิก เกาะที่ดีที่สุด ภูเก็ต และเกาะสมุย ในภาคการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่มานิตยสาร Destination ถัดมาจะเป็นอันดับที่สี่ จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวน่ามาเยือนมากที่สุดในโลก หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มาจาก Visa Global Travel Intention Study ถัดมาจะเป็นอันดับที่แปด ประเทศที่มีความปลอดภัยในการเดินทางสูงที่สุด ที่มาจาก Berkshire Hathaway Travel Protection ถัดมาจะเป็นอันดับที่สิบสี่ ประเทศที่มีผู้เข้าชมใน Street View มากที่สุดจากทั่วโลกที่มาจาก Google Street View อันดับที่ ยี่สิบ ต้มยำกุ้ง ซุปที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ของ ซี เอ็น เอ็น Travel ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มา ซี เอ็น เอ็น Travel ด้านของเศรษฐกิจ อันดับ เก้า เมืองที่นักเดินทางรอบโลกโหวตให้เป็นขวัญใจนักชิม ที่มาจาก TripAdvisor อันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก ที่มา ซี เอช Global Partners อันดับที่ สามสิบห้า วงเล็บอันดับที่สองในอาเซียน ประเทศที่มีความสุขที่สุดในการใช้ ซอฟต์พาวเวอร์ สร้างความรับรู้ภายในประเทศ ที่มาจาก Global Soft Power Index สองพันยี่สิบสอง ด้านของคุณภาพชีวิต อันดับที่ สิบหก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยที่มีการดำเนินงานเพื่อสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือว่า Sustainable Development Goal เอส ดี จี เอส หรือ The Impact Ranking สองพันยี่สิบสอง ที่มาจาก The Times Higher Education อันดับที่ หกสิบเอ็ด วงเล็บอันดับที่ สาม ในอาเซียน ประเทศที่มีความสุขที่สุด ที่มาจากเครือข่ายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ รายงานความสุขทั่วโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ถัดมาจะเป็นด้านสาธารณสุข ได้อันดับที่หนึ่ง ประเทศที่ฟื้นตัวและรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุด จากทาง The Times Higher Education ถัดมาจะเป็นอันดับ สามสิบ โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ The World's Best Hospital สองพันยี่สิบสอง ที่มาจากนิตยสารข่าวรายสัปดาห์ของสหรัฐหรือ Newsweek ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีของประเทศไทยที่ติดอันดับโลกเป็นจำนวนมากนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ครม.ทุ่มงบ เจ็ดพัน ล้าน สร้างสะพานข้ามทะเลสาบ เชื่อมเกาะ ครม.อนุมัติงบก่อสร้างโครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา วงเงิน สี่พันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท และโครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตา วงเงิน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท รวมวงเงิน สอง โครงการ หกพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมว่า ครม.อนุมัติดำเนินการก่อสร้าง โครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา อำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลา อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ของกรมทางหลวงชนบท ระยะเวลาก่อสร้าง สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินรวมทั้งสิ้น สี่ พันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท เป็นการก่อสร้าง สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท และค่าจ้างควบคุมงานก่อสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยในส่วนของค่าก่อสร้าง สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท ให้กระทรวงการคลังจัดหาแหล่งเงินกู้ ตามแผนบริหารหนี้สาธารณะ อัตราส่วนของแหล่งเงินกู้ และเงินงบประมาณเป็น เจ็ดสิบต่อสามสิบ สัดส่วนเงินกู้คิดเป็นวงเงิน สามพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และสัดส่วนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี วงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ล้านบาท ส่วนค่าจ้างควบคุมงาน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ให้สำนักงานงบประมาณจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไป ทั้งนี้โครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาจะช่วยลดระยะทางในการเดินทางระหว่างอำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลา อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง จาก แปดสิบ กิโลเมตร เป็น เจ็ด กิโลเมตร และลดระยะเวลาในการเดินทางจาก สอง ชั่วโมง เป็น สิบห้า นาที ช่วยพัฒนาเส้นทางการขนส่ง โลจิสติก และเส้นทางการท่องเที่ยวสายใหม่ เชื่อมโยงทะเลอันดามัน อ่าวไทย เชื่อม สาม จังหวัดคือ ตรัง พัทลุง สงขลา ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวให้กับพื้นที่โดยรอบทะเลสาบสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง ช่วยบรรเทาปริมาณการจราจรของถนนทางหลวง และแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัด ช่วยยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการเดินทาง และในกรณีเกิดภัยพิบัติ สามารถอพยพประชาชนในพื้นที่ได้รวดเร็วทันเหตุการณ์ รวมทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคม และการบริการด้านโลจิสติกส์ในพื้นที่ ทั้งนี้ครม.กำชับว่าการก่อสร้างจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากพื้นที่โครงการอยู่ใกล้กับเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลหลวง และเป็นบริเวณที่มีการกำหนดเป็นเขตคุ้มครอง โลมาอิราวดี ซึ่งธนาคารโลกที่จะเป็นผู้ให้กู้เงินนั้น โครงการนี้ได้แสดงความห่วงใยมาเช่นเดียวกัน นางสาวไตรศุลีกล่าวต่ออีกว่า ครม.ยังอนุมัติให้มีการก่อสร้างโครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตา ตำบลเกาะกลาง ตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ของกรมทางหลวงชนบท ระยะทาง สองจุดสอง กิโลเมตร ระยะเวลาก่อสร้าง สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เป็นค่าก่อสร้าง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท และค่าจ้างควบคุมงานก่อสร้าง ห้าสิบสี่ ล้านบาท โดยในส่วนของวงเงินค่าจ้างในการก่อสร้างนั้น หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ให้กระทรวงการคลังจัดหาแหล่งเงินกู้ตามแผนบริหารหนี้สาธารณะ อัตราส่วนของแหล่งเงินกู้และเงินงบประมาณเป็น เจ็ดสิบต่อสามสิบ คิดเป็นเงินกู้วงเงิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท และสัดส่วนวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี วงเงิน ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ส่วนค่าจ้างควบคุมงานก่อสร้าง ห้าสิบสี่ ล้านบาท ให้สำนักงานงบประมาณจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไป เนื่องจากการเดินทางระหว่างแผ่นดินใหญ่ ตำบลเกาะกลางและเกาะลันตา อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ จะต้องผ่านทางหลวงหมายเลข สี่สองศูนย์หก สู่บ้านหัวหิน ซึ่งเป็นจุดลงแพขนานยนต์ บรรทุกรถยนต์ได้น้อย ทำให้เกิดปัญหาความล่าช้า ผู้โดยสารจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือมากกว่านั้น ประกอบกับในช่วงเวลา จะมีปัญหาในเรื่องของระดับน้ำทะเลที่ขึ้นลงตามธรรมชาติ เป็นอุปสรรคของแพขนานยนต์ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตา รองโฆษกรัฐบาลระบุว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่ง ลดระยะเวลาในการเดินทาง จากการเดินทางด้วยแพขนานยนต์ ซึ่งจะใช้เวลา สอง ชั่วโมง ในขณะที่การใช้สะพานจะลดเวลาเหลือเพียง สอง นาที ช่วยเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมและการขนส่งให้เกิดความสมบูรณ์ และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และในกรณีเกิดภัยพิบัติสามารถอพยพประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยที่จะเกิดขึ้น หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ